แล้วปีใหม่ทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมยังไม่มาอีก
วันนี้ว่างไหมครับไปกินข้าวด้วยกันหน่อยสิ
อ้าว ไม่น่าเชื่อเลยคนเก่งและขยันของห้องเราจะนั่งแท็กซี่มาแต่ก็อย่างว่าแหละเนาะไม่มีรถขับก็แบบนี้แหละ
ชิบหายแล้ว นี่มันที่นี่นี่
นี่ฝ่า เดี๋ยวนายช่วยเอารถฉันไปเช็คระยะให้หน่อยนะวันนี้ฉันมีประชุมทั้งวันอะคงไม่ว่างแน่ๆเลย
ได้เลยครับบอส เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
ขอบใจมาก
เฮ้ย เด็กใหม่ มานี่ดิ
ครับพี่ฝ่ามีอะไรให้ช่วยครับ
นายว่างอยู่ใช่ไหม ไปทำธุระแทนผมหน่อย
ว่างครับ
อ่ะ นี่กุญแจรถบอส เอาไปเช็คระยะให้หน่อย จัดการให้เรียบร้อยนะ รีบไปได้ละ
ได้ครับ
เช็ครถต่อดีกว่าแล้ว
ไงถิง
มาแล้วเหรอ แล้วปีใหม่ทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมยังไม่มาอีก
เออ งั้นรออีกสัก5 นาทีแล้วกัน ถ้ายังไม่มาเราก็เข้าไปรอข้างในก่อน
อืม
โอ้ย นี่มันเกียร์แกนคานิวาลนี่หว่า สวยจริงๆเลยเว้ย ถ่ายรูปดีกว่า โทรหาน้องถิงดีกว่า ฮัลโหลถิง
ฮัลโหลว่าไงท็อป
วันนี้ว่างไหมครับไปกินข้าวด้วยกันหน่อยสิ
ได้สิ อย่าบอกนะว่านายอะซื้อรถใหม่แล้ว
แน่นอน เพิ่งซื้อรถใหม่มาเกียร์แกนคานิวาลอ่ะรู้จักไหม
รู้จักสิแต่ตอนนี้ ฉันมีนัดทานข้าวกับเพื่อนอะเดี๋ยวถ้าทานเสร็จอะโทรให้นายมารับละกันเราไปเดินห้างกันนะ
โอเคได้ครับไว้เจอกันนะ yes สำเร็จแล้วเว้ย
น่าเบื่อจริงๆเลยมีผู้ชายโทรมานัดอีกแล้วแถมขับรถหรูมารับซะด้วยนะ
ว่าไงทุกคนฉันมาแล้ว
ไงปีใหม่ ฉันคิดว่าแกจะไม่มาแล้วซะอีก
ต้องมาสิฉันจะพลาดได้ไง
ปีใหม่สวยขึ้นปะเนี่ย
ขอโทษนะทุกคนที่ให้รอนานอ่ะพอดีฉันติดธุระนิดหน่อย
แล้วนี่แกมายังไงเหรอ ฉันไม่เห็นรถแกเลย
ฉันมาแท็กซี่อ่ะ
อ้าว ไม่น่าเชื่อเลยคนเก่งและขยันของห้องเราจะนั่งแท็กซี่มาแต่ก็อย่างว่าแหละเนาะไม่มีรถขับก็แบบนี้แหละ ทำไม ว่าหน่อยไม่ได้หรือไง ก็ไหนแกบอกว่าทำธุรกิจอยู่ไม่ใช่หรอ มันเป็นไปได้หรอที่คนทำธุรกิจอ่ะจะไม่มีรถขับ แสดงว่าแกโกหกพวกเราน่ะสิ
หิงแก
ไม่คิดเลยนะ ว่าคนที่ขยันและเรียนเก่งแบบเธออ่ะจะมีนิสัยชอบโกหก อวดรวยแต่จริงๆอ่ะไม่มีอะไรเลย ดูอย่างน้ำมนต์สิ มีแฟนเป็นเจ้าของธุรกิจยังเปิดร้านทองอีก ถึงฉันจะโสดอ่ะแต่ก็มีผู้ชายมาจีบไม่เว้นแต่ละวัน แต่ละคนอ่ะก็ขับรถหรูกันทั้งนั้น ดูอย่างคนล่าสุดสิขับรถเกียร์แกนคาเนวา แล้วเธอล่ะมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเหมือนคนอื่นบ้างหรือยัง รู้สึกอายบ้างไหม
พอได้แล้ว
ขอโทษด้วยนะปีใหม่ที่ฉันพูดตรงไปหน่อย พอดีว่าไม่ชอบพวกจนแต่อวดรวย ฉันพูดแค่นี้แกคงไม่ได้โกรธใช่ไหม
บ้า ฉันจะโกรธแกทำไม
เออช่างมันเถอะนะ เราเข้าไปข้างในได้แล้วไป
ไปเข้าไปข้างในกันเถอะ วันนี้ทุกคนอิ่มกันแล้วใช่ไหม
วันนี้อิ่มมากเลย ข้างหน้าเราค่อยนัดกันอีกนะ วันนี้ฉันกับสามีขอตัวกลับก่อน
บ๊ายบายนะน้ำมนต์
บ๊ายบาย ปีใหม่อย่าบอกนะว่าเธอจะโบกแท็กซี่กลับอีกแล้ว เดี๋ยวคนคุยฉันก็มาแล้วอะให้เขาขับรถไปส่งเธอด้วยก็ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ ลืมไปคนอย่างเธออะคงไม่เคยนั่งรถแพงๆสินะคงไม่กล้านั่ง
ทิ้งผมอยู่ตรงนี้
นั่นไงเขามาแล้ว ฉันไปก่อนนะ
เฮ้ย นั่นมันรถฉันไม่ใช่หรอ ฮัลโหลฝ่า รถฉันที่ให้นายไปจัดการอ่ะเรียบร้อยหรือยัง งั้นก็เอามารับฉันเดี๋ยวนี้เลย
ทิ้งรีบขึ้นรถเถอะครับเดี๋ยวผมพาคุณไปเดินห้างเล่นสัก2 ชั่วโมง
ได้สิ
พี่ฝ่า ฮัลโหลครับพี่
ก๊อฟนายอยู่ไหน รีบเอารถไปรับบอสเดี๋ยวนี้เลยที่ร้านอาหาร
ได้ครับเดี๋ยวพี่ส่ง location มาให้ผมเลยนะ ทิ้ง
ท็อป วันนี้นายอะทำให้ฉันประทับใจมากเลยนะ รีบขึ้นรถสิยืนอยู่ทำไมล่ะ
ชิบหายแล้ว นี่มันที่นี่นี่ เฮ้ยบอส
ท็อป นายจะไปไหนอะ อะไรของเขาวะ
บอสครับพอดีพี่ฝ่ายให้ผมมารับบอสแทนนะครับ
นี่ปีใหม่ แกยังไม่กลับอีกเหรอ
ทิ้งลงมาก่อน
ท็อป นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย
บอสต้องขอโทษด้วยนะครับ
อะไรนะ บอสเหรอ
ใช่เขาคือเจ้าของบริษัท
ผู้ชายคนนี้อะเหรอ ที่แกพูดถึงอะ ช่วยถอยออกไปห่างๆจากรถฉันด้วยนะเดี๋ยวรถฉันเป็นรอยอะ
ท็อป นี่แกกล้าหลอกฉันเหรอ
ลงไปลงไปลง
ท็อป ไอ้ผู้ชายเฮงซวยกล้าทำให้ฉันขายหน้าหน้าเพื่อนเหรอ
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ